สบายดีสวัสดียามเช้าๆพี่น้อง วันนี้ก็ลมแรงมากๆเลยเนาะก็มีคนถามมาว่า บ่าวลาวพักแนวใดอยู่จั่งใดเนาะ ห้องเช่าบ่อิหยังทำนองนี้เนาะอันนี้บ่าวลาวก็เดี๋ยวมาถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเพราะว่าบ่าวลาวก็เคยถ่ายคลิปนี้ลงให้เบิ่งแล้วเนาะสำหรับ เอฟ ซี ใหม่ที่บ่รู้เนาะอันนี้ก็บ่าวลาวจะถ่าย จะเฮ็ดเป็นคลิปให้เบิ่งอีกเนาะพี่น้องเนาะก็คือห้องนี่เนาะห้องที่บ่าวลาวพัก เนาะบ่ได้เช่าก็คือฟรีทุกอย่างเนาะน้ำฟืนไฟฟรีอิหยังฟรีทุกอย่างเนาะกินอยู่นำเขาฟรีทุกอย่างเนาะ บ่บ่ได้เสียค่าใช้จ่ายอิหยัง สักอย่างเนาะนอกจากว่าของใช้ส่วนตัวเนาะที่เราจะใช้ส่วนตัวนั้นเราจะซื้อเอง แต่สำหรับ การกินการอยู่อิหยังต่างๆน่ะคือฟรีทุกอย่างเนาะบ่าวลาวฟรีทุกอย่างเนาะ บ่ได้ซื้อบ่ได้จ่ายอิหยังจักอย่างก็ถือว่าดีมากเลย บ่าวลาวก็อยู่หลายปีแล้วเนาะ สิ่งที่อยู่ได้ก็คือนอกเหนือจากสิ่งที่อยู่ได้ก็คือหนึ่งความสบายใจเนาะเขาบ่จุกจิก เขาบ่จุกจิกกับเราเนาะการทำงานก็คือมันเป็นกันเอง มันเป็นกันเองบ่แม่นบ่เหมือน นายจ้างกับลูกน้องที่ว่าต้องชี้นิ้วมือซ้ายนี่เราเฮ็ดเลยเพราะว่าเรารู้งานแล้วว่าอันใดที่เราจะเฮ็ดมื้อใดที่เราจะเฮ็ดแบบใดที่ เราจะเฮ็ดเนาะเราจะเฮ็ดแบบใดแบบนั้นเนาะ เวลาใดเราจะเฮ็ดงานจั่งซี้นี่เรารู้เวลาเนาะเราบ่ต้องให้มาบอกอิหยังนั่นแหละเนาะเพราะว่าเรารู้เบิดแล้วว่าเราจะเฮ็ดแบบใดนั่นเอง เนาะก็เขาก็ บ่ได้มาจุกจี้จุกจิกอิหยังกับเราจักอย่างเนาะเราเฮ็ดหน้าที่ของเราเราเฮ็ดไปเนาะอยากแล้วไวก็เฮ็ดไว อยากแล้วช้าก็คือเฮ็ดช้านั่นแหละ เนาะ ลมแรงพี่น้องลมแรงมากมาก ดูลม ลมแรงหลายมื้อแล้วสามมื้อแล้วลมแรง ส่วนฝั่งนั้นจะเป็น ถนนเนาะถนนในหมู่บ้านนี่แหละตรง ตรงข้ามนั้นจะเป็นโรงเรียนน่ะที่มีทุ่งโบกสะพัด ที่มีปั๊มน้ำประปาเนาะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านบ้านนายจ้างนี่หลังสีฟ้านี่พี่น้อง เดี๋ยวนี้เขาบ่อยู่เขาไปเที่ยว เนาะเราก็ได้พัก นี่บ้านนายจ้างอันนี้นี่ก็จะมีถนนเข้ามาหา บ้าน นี่กระท่อม <laughs> เอิ้นกระท่อมกระท่อม กลางสวน แล้วก็จะมีถนน ถนนผ่านหน้าบ้านเลยพี่น้อง นี่ที่พักเลย ก็บ่มีอิหยังหรอกมีแต่ห้องนอน เครื่องใช้เนาะเพราะว่ามันบ่มีครัวบ่มีอิหยังส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของ เครื่องใช้อุปกรณ์ทำสวนนี่แหละมีหยังก็เอามาเก็บไว้ในนี้ก็สิรกรกแหน่พี่น้อง แต่ก็น่าอยู่อยู่บรรยากาศมันดีโอเคไง บรรยากาศมันโอเค นี่พาเนาะไผสำหรับไผสิอยากรู้เนาะว่าลาวอยู่ฟรีทุกอย่างเนาะน้ำไฟน้ำไฟอิหยังคือบ่ได้เสียกินอยู่นำเขาทุกอย่างเลยรับแต่เงินเดือนอย่างเดียว นอกเสียจากเครื่องใช้ส่วนตัวเนาะเราก็สิได้ซื้อ นี่ ก็น่าอยู่อยู่บ่ทุกคน <laughs> ก็น่าอยู่อยู่เนาะ น่าอยู่อยู่ นี่ก็จะเป็นสวนนี่กำลังปลูก บรรยากาศเนาะฝั่งนั้นโอ้น่ะทองอุไร เหลืองสะพรั่งเลย อาจสิบ่เห็นเนาะ ต้นไม้แถวนี้เขาจะปลูกแต่ต้นไม้กันเพราะว่าจะไปทางใดก็จะเห็นแต่ต้นไม้เนาะส่วนมากจะเป็นไม้ประหลับ เนาะเพราะว่าเป็นเมืองเมืองไม้ดอกไม้ประหลับนั่นเองมีเป็นตลาดใหญ่เลยก็ว่าได้เนาะ ต่างประเทศนี่ยังสั่งมาก็นำจากที่นี่แหละส่งออกต่างประเทศ ของปลูกของฝังอิหยังต่างๆ นี่ก็จะเป็นต้นกล้วยต้นกล้วยก็งามหลายแต่ว่าใบขาดบ่แล้วเพราะว่าลมพัดแรง นี่ บรรยากาศ ดีนะชอบบรรยากาศแบบนี้ บรรยากาศบ้านบ้านจั่งซี้นี่สบายดีมันให้ถึง ความ บ่แออัดน่ะนะ เนาะมันแบบอีกอย่างมันก็ มันบ่มีการแข่งขันนะ เคยเคยอยู่เมืองกรุงแล้วรู้สึกว่าการแข่งขันสูงเนาะ เลิกงานมาก็เข้าแต่ห้องสี่เหลี่ยมน้อยน้อยห้องเช่าสี่เหลี่ยมน้อยน้อย เนาะถือว่ามันก็ อึดอัดมันแออัดหลายแต่มาอยู่แบบนี้แล้วมันสบายเดินไปไสก็ สะดวกสบายประมาณนั้นน่ะนะมัน มันเป็นแบบเหมือนอิสระนั่นแหละ หลายคนก็ชวนไปทำงานอยู่กรุงเทพบ่อิหยังจั่งซี้เนาะบ่าวลาวก็เลือกที่จะบ่ไปเนาะแต่ก็ยอมรับว่างานในกรุงเทพ ค่าแรงมันแพงกว่าทางนี้ แต่ว่าเราเอาความสบายใจดีกว่า ความสบายใจอยู่แล้วสบายใจเนาะ เพราะว่าเคยไปอยู่แล้วมันก็บ่ค่อยโอเคเราบ่ชอบบรรยากาศแบบนั้น สำหรับคนใดที่อยู่ก็เป็นกำลังใจให้เนาะเพราะว่าบางคนเราก็บ่ได้มีสิทธิ์เลือกขนาดนั้น ก็ ไผอยู่แล้วก็เป็นกำลังใจให้สู้ซนกันไปเนาะหาเงินหาคำส่งครอบครัวเนาะสร้าง สร้างฐานะตัวเองนั่นแหละเนาะให้มีกินมีใช้ เพราะว่าชีวิตคนเรามันก็บ่ได้มี บ่ได้มีสิ่งบ่ได้มีสิ่งที่ให้เลือกมากมายเนาะ อันใดเราสู้ได้ก็สู้กันไปเนาะแล้วแต่โอกาสของ แต่ละคนว่ามันจะเป็นแบบใด บ่าวลาวก็เช่นเดียวกันเนาะ เราก็ บ่ ได้มี สิทธิ์เลือกอิหยังมากมายเนาะ ในใจเราก็อยากได้ <laughs> ค่าแรงแพงแพงแต่ว่า เราก็บ่ได้มีสิทธิ์เลือกนั่นแหละ เราก็อะอันใดพออยู่ได้เราก็อยู่ไป ลมแรง ส่วนมากนี่นี่ก็จะเป็นเบี้ยต้นไม้เนาะ เบี้ยต้นไม้นะเห็นเขาขึ้น ภูกระจงบ่ต้นหมากเขียวบ่อิหยังต่างๆนี่แหละเพราะว่าเขาปลูกไม้ขายก็จะมีแต่พวกนี้เนี่ยบรรยากาศ ส่วนถนนน่ะก็จะเป็น มันจะมีแต่ถนนต้นไม้เนาะ <laughs> เพื่อนกัมพูชา เพื่อนกัมพูชาทำงานเราบ่ได้ทำงานเราก็เบิ่งเขาไปบ่รู้จะถ่ายหยังให้ทุกคนได้เบิ่งแล้วย่างกลับไปก็กลับมาอยู่นี่แหละเนาะกลับไปก็กลับมาอยู่พี่น้อง ที่เดิม ที่เดิมหม้องเก่ากระท่อมทำใจ หมาก็เดินตามตลอด <laughs> น้องโชคดีอันนั้นน้องสไปซ์กลับมาที่เดิม กระท่อมน้อยที่เดิมของเรา พี่น้อง โอ้ย เข้าห้องแล้วเด้อทีนี้บ่ไหวแล้ว หนาวเหลือเกินถ่ายแล้วก็ถ่ายอีกเด้บ่าวลาวก็บ่รู้ว่าจะถ่ายหยังให้ทุกคนได้เบิ่งคือกันโอ้ยสีฟ้าน่าจะเป็นบ้านนายจ้างพี่น้องบ้านป้าถัดๆไปก็จะเป็นร้านที่ว่าเราทำงานอยู่อ๋ออันนี้จะมีแต่เบี้ยไม้ทั้งนั้นแต่ว่ามันรกเหลือเกินมันมันหลายเนาะเบี้ยไม้มันหลายมันเลยรกคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี